คุณจะขายของแพงยังไงให้ลูกค้าแย่งกันซื้อครับ คุณครับถ้าวันนี้ลูกค้าบอกว่าของคุณแพงเกินไปหรือคุณอยากจะขายของแพงมากขึ้นและให้ลูกค้าแห่กันมาซื้อคุณต้องฟังคลิปนี้ครับ ผมถามคุณหน่อยครับว่า กระเป๋าผู้หญิงเนี่ยนะครับราคา 10,000 บาทเนี่ยแพงหรือถูกครับ คุณตอบไม่ได้ถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตองครับที่ปกติแล้วขายในช็อปราคา 200,000 แล้วมาขาย 10,000 บาท เป็นของแท้ด้วยนะครับช็อปบอกช็อปขายเอง 10,000 บาท คุณเชื่อไหมฮะว่าคนจะต่อคิวกันห้างแตกครับ หรือถ้าคุณไปเอากระเป๋า Hermes ใบละสัก 2 ล้านมาขาย 10,000 บาท คุณเชื่อไหมครับว่าพารากอนเนี่ยจะเต็มไปด้วยร้านขายนี่เลยครับ เพราะอะไรครับ คนจะมาต่อคิว คนจะแย่งกันซื้อ ซื้อเหมือนแจกฟรีทั้งที่จริงๆ แล้วใบละหมื่น ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอากระเป๋าประตูน้ำครับ อาจจะ no name ราคาอาจจะแค่ 5,000 แต่คุณมาขาย 10,000 บาท คนจะบอกยี่แพงครับ 5,000อย่าว่าแต่ 5,000 เลยครับ 3,000 ซื้อเปล่ายังคิดดูก่อนเลย ดังนั้น ราคาแพงหรือถูก ไม่ได้ตัดสินที่ตัวเลขในฉลากครับ แต่ตัดสินกันที่ราคาในหัวของลูกค้าครับ เมื่อลูกค้าดูแล้วปุ๊บลูกค้าคิดว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ หรือลูกค้าถูกสอน จากโฆษณาถูกสอนจากแบรนด์ว่าสินค้านี้ต้องราคาเท่าไหร่ครับ เช่นเขาถูกสอนจากแบรนด์ของสมมุติหลุยส์วิตตอง ว่าถ้าเกิดของแบบนี้ในรุ่นของเขาเนี่ยราคาต้อง 200,000 เขาถูกสอนแล้วนะ นี่คือราคาในใจก็คือ 200,000 ในเมื่อราคาที่ขายคือ 10,000 โห ถูกมากนะ เขาถูกสอนจากแบรนด์ Hermes ว่าราคา จริงๆเนี่ยราคาในใจมันจะต้องเป็นถึงขั้น 2 ล้าน 10,000 บาทถูกมากครับ รีบวิ่งไปซื้อครับ ดังนั้น พอเวลาคุณจะขายของแพงสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเล่นกับราคาในใจของคนให้ได้ครับ ราคาในใจเนี่ยคือหยิบมาปั๊บเนี่ยคุณต้องรู้ว่า ลูกค้ามีราคาในใจ ของแบบนี้สไตล์แบบนี้ดูรูปภาพแบบนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่คือสิ่งที่แบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาพยายามลงสรรพกำลังลงไปครับพยายามเอาคนเซเลบริตี้มาถือนะครับเอาคนดังมาถือพยายามออกแบบร้านร้านต้องไปอยู่ในห้างนี้เท่านั้นห้างแบบนี้จะไม่อยู่เพื่อ upgrade level ราคาเรื่อยๆนี่คือเขาพยายามเล่นกับราคาในใจครับเมื่อเขาสามารถ up ราคาในใจได้เขาจะสามารถ up ราคาจริงขึ้นไปได้ครับและนี่คือเทคนิคที่คุณจะสามารถขายของแพงได้ของแพงไม่ได้โฟกัสที่ตัว ฉลากด้านหลังครับแต่โฟกัสที่ราคาในใจของลูกค้าและคุณบิ้วราคาในใจของลูกค้าได้ คุณจะสามารถปิดการขายได้ครับซึ่งในเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจเราสอนวิธีการบิ้วราคาในใจกับลูกค้าครับผมทำไว้กว่า 1,000 บทเรียนให้คุณไปเรียนได้ฟรีครับที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับหรือถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ไลน์ไซน์แบงค์สุภกิจได้ครับเป็นเพื่อนกันไว้ครับเพราะทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณครับเราจะส่งบทเรียนใหม่ที่มือถือคุณโดยทันทีครับ